อันนั้นไม่อร่อย
สองวันนี้เรามากินร้านอาหารอิตาลีใช่ไหม
แมน
ถ่ายไปทางโน้นไม่ต้องถ่ายมาทางนี้ด้วย
เออ
หนูเลกินก้อยไหมครับ
เว้ย กินหมดแล้วค่ะเนี่ย
ก้อยอิตาลี
อันนี้ออเดิร์ฟเฉยๆนางฟาดกันหมดแล้วค่ะถ่ายไม่ทันเลยค่ะ
ก้อยเนื้อจ้า
ก้อยเนื้อ
กินก้อยเนื้อกันนะคะ
ก้อยเนื้ออิตาลีใช่ไหม นี่นะคะอาหารออเดิร์ฟอันแรกนะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวใส่ให้เห็นไง
นี่นะคะนี่มะกอกค่ะมะกอก อันนี้ก็เป็นขนมปังนะคะ ออเดิร์ฟ
นั่งเบิ้ง
เขาจะมาเสิร์ฟก่อน
รีบให้กัน
เขาจะมาเสิร์ฟ ก่อนอาหารจริงก็เรากินอาหารตัวเล็กก่อน
ก่อนอาหารจริง
ไม่กลัวคนอื่น ห้ามเลยเนี่ย
ถึงเราจะอยู่บ้านนอกเราก็มาเรียนรู้ใช่ไหม
ใช่
คุณอาจจะโซ
นี่เราลง
สวยไหม
ก่อนเราจะกินอาหารจริงเราก็กินอาหารปลอม
สวยค่ะ
นั่นไหม
เพื่อนสาว
โอ้ my god
โอ้ my god
เลิศมาก
เอาเนื้อไหมยังไง
ไม่ของก็กินนะ
บ้า
ไม่เลยมาถ่าย
ถ่ายไปดู
ต้มเนื้อดีๆนี่เอง
ครั้งที่แล้วมาหนูไม่ทำงานครั้งที่แล้วมาไม่เห็น
อ๋อไม่ผมไม่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวให้พี่โยหน่อย
สวยสวยนะคะอาหารเปิดแรก เปิดแรกคืออาหารเสิร์ฟก่อนอาหารจริง เจ้าเบิ่ง กินกัน5 คน 6 คน
เอาไปก่อนเรื่อง
พี่โยหยิบเลือกเลย
พี่โยไปพี่โย
ไปเลย
อันนี้หอยใช่ไหมลูก
ของ
อันนี้น้องชายคนไทยที่มาทำงานที่นี่นะคะร้านอิตาลี ที่สวีเดนนะคะ
ใครสั่งบรอกโคลีมาหรือเปล่า
เป็นร้านอาหารสวีเดน
ใครสั่งบรอกโคลี
ร้านอาหารอิตาลีที่สวีเดน
ไอ้นั่นหนู
แซ่บ
แซ่บค่ะ
เดี๋ยวเก็บภาพก่อนเก็บภาพคนเสิร์ฟภาพ
มาอยู่นี่นานยัง
เอาหน้าเข้าไปหน่อยคุณนายสอง
ที่สวีเดน
20 ปีแล้วครับ
แล้วยังจำแซ่บได้อยู่ได้ยังพูดแซ่บได้ได้คนที่ไหนฮะ
จีบเขาแล้วหนึ่ง
แต่แม่จากโคราช
เจโยเราจีบเขาแล้วหนึ่ง
พี่18 ปี
ศรีสะเกษนะศรีสะเกษนั่นเอง
คนจังหวัดอะไรคะ
ขอโทษครับ
คนจังหวัดอะไรนะ
มิสแกรนด์ศรีสะเกษ
ไวแดง
เจ้าน่ะคนจังหวัดอะไร
ฮะ
เป็นคนจังหวัดอะไร
อ๋อผมเหรอกรุงเทพครับ
กรุงเทพ
เรากรุงเทพเหมือนกัน
พี่ก็อยู่สีลมใช่ไหมคะ
สีลม
อ๋อ ตายแล้วทำไมน้องไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
มาหากิน
ทำไมหนูอยู่เยาวราชไม่เคยเห็นพี่เลยอ่ะ
สีลมกับเยาวราชมันไกลกันอยู่
ไกลกันอยู่เหรอ
ไกลอยู่
Oh my god เออคักเนาะ
คุณอ่านกัน
ผัวฉันรูปผัวฉันสามีฉัน ไม่ใช่สามีฉันหรอกเนี่ย ว่าผัวเจโยผัวเจโยผัวอีต๋อง รูปผัวสองคนนั้นนะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ ยิ่งอีต๋องเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะ ต๋องบอกสิ พูดอะไรสักอย่างว่าวายเป็นยังไงวายเล่ามา
วายแซ่บ
ราคาเท่าไหร่ราคา โอ๊ยน่ากลัวมากคนนี้
ได้ครับ
เอามาแทรกตรงนี้
กลับบ้าน
แต่มีคนนั่งอยู่ ไม่เก็บ
ไม่เป็นไร
Han trött.
สื่อลูกน้องสาว
เย้ไทยอยู่
ไม่ว่า
น่ากลัวมากเลย
บ้านเลยนะ
หมดไปแล้วไม่ใช่หรอ
โอเคสกุล
สมัยก่อนรวยกว่านี้
สมัยก่อนน้องนภาน่ะหวานเงิน
ช่วงนี้ชิบหายเลยวันนี้ ช่วงทุกคนค่ะตอนนี้
มะกอก
พาเธอเราสงสารมีแกเธอเห็นอย่างกับนาง
มะกอกดอง
ยายเขามาส่งก็ปวดหัวแล้ว มันเมื่อยมันอะไรลูกมานอนด้วยไงเมื่อคืนเนี่ย ทุกวันนี้กูบอกเลยว่าตอนนี้กู แต่ก็สู้อยู่ไม่ยากพูดกับบอกวันนี้นะคะนะเขาทำได้
บักกอกแกนน้ำมันบักกอกแล้วก็แซ่มันแซ่บบักกอกดอง ร้านอาหารอิตาลีจะมีของแท้ บักกอกดอง เม็ดมัน บักกอกดอง
มีแก ซัมมาสบันเช คุณในไทยไม่รู้จะ
กันเลียน มันบักกอกกันเลียน
รู้จักหัวเขา เขาบอกว่าเขาจะ
บ้านโทรมานั่ง
อันนี้เจ้าของร้านนะคะเจ้าของร้านเป็นคนไทย
ว่าก็เลยลอง
ร้านอาหารอิตาลี
งานโอเค
อีพากำลังสัมภาษณ์อยู่นะคะ
อันนี้เจ้าของร้านค่ะ
นี่เจ้าของร้านร้อยล้าน
ฐานะ
พนักงานเจ้าทั้งหมดมีเจ้าคน
มีทั้งหมดตอนนี้15 คนค่ะ
15 คน ผัวเจ้ากับเจ้าเฮ็ดเรียกขั้วบ่
จ้ะ
ผัวขนาดเป็นเจ้าของร้านก็ยังทำงานเอง
เจ้าของร้านเป็นเมียผัวทำงานในร้านเอง
เป็นคนล้างจาน
เออล้างจานด้วยทำทุกอย่าง นางทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างค่ะ
เออ
ชีวิตดี
ร้านอาหารอิตาลีนะคะ ดูบรรยากาศภายในร้านของนาง
ไลออน
ผู้ใดมันเป็นพนักงานบอก
ก็รู้อยู่เออรู้
ทางเขาน้ำอลังการ เบิ่งทางลงมาเนี่ย
บรรยากาศภายในร้านของนางนะคะ มีอะไรบ้างอะเนี่ย อันนี้คือโต๊ะพิเศษของนาง เรามาดูห้องน้ำของร้านอาหารนางดูสิหรูหราโอ้โห โมเดิร์นมาก ห้องน้ำก็ยังจะมีเพลง เพื่อนๆก็พากันมาอุดหนุนเพราะอาหารก็อร่อย
เราจะเป็นเมียหลวง
นางต๋อง
ฉันจะไม่ยอมเป็นเมียน้อยยายไพ เดี๋ยวให้ยาย
เจ้าของร้านก็เป็นหมู่กันนี่แหละค่ะกับ นางก็เป็นคนไทย แต่ว่ามีร้านอาหารอิตาลีผัวนางเป็นคนอิตาลี เปิดร้านอาหารนะคะ เจ้าของร้านจัดพิเศษให้เพราะว่าเป็นหมู่กันนั่นแหละ ของนางต๋องใหญ่ๆ กับพี่โย